ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game zone นะครับ วันนี้ก็ เปิดหีบฮาโลวีนนะ อันนี้เป็นรอบ2แล้วนะ ซึ่งรอบแรกผม ไม่ได้อัด แต่ก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่ามันเกลือ รอบนี้ก็ขอให้อย่าเกลือก็แล้วกัน มา ชุดฮาโลวีนไม่หวังอะไรมาก อย่าเอาคาถามาก็พอ โอ้โห ไอ้แม่งไม่รู้จะพูดอะไร เอามาทำห่าอะไรเนี่ยคาถาเนี่ยฮะ คือมันแบบค้อนยังดีกว่าค้อนไม้กวาดอะคือแบบทุกคนก็คิดดูเอาก็แล้วกันน่ะ มันพลังชีวิตมันล็อก300อะ ตอนรอบแรกที่ผมเปิดอะผมได้ที่คาดหูแมวมาเห็นปะเมียนหนึ่งอะ ID ที่ เท่าไหร่ ID 2อะ คือ ID 2เนี่ยปกติอะมันดวงซวยไว้ทุกคน ทุกคนก็ดูเอาแล้วก็แล้วกันว่าแบบ ตัวมันกระจ้อยร่อยมากอะ เนี่ยถ้าผมได้มาผมคงใส่ให้เอลิสอะ ขอเถอะ นะ GM ใจคอจะแบบไม่ให้เลยหรือไงอะ รอบแรกอะ ID นี้ได้คาถานะเว้ย โอ้โหที่คาดหูแมว เพื่อ อะไรช่องกลางเว้นไว้เพื่ออะไรอยากจะรู้จริงๆ โอ้ผมจะมาใส่ให้ตัวไหนแล้วเนี่ยคือแบบเอามามันก็ไม่รู้จะใส่ให้ตัวไหนอะทุกคนคือแบบ จะว่ายังไงดีอะ อัพไว้นี่แหละเผื่อได้ใส่ โอ้โห มันแบบ จะให้ว่ายังไงดีอะมันไม่มีตัวใส่อะ คือช่องกลางอะถ้าได้มามันยังใช้ให้แบบได้ทุกตัวนะไอชุดฮาโลวีนมันใส่ได้ให้ทุกตัวเลยนะ คือค่าลดแร่ ค่าพลังชีวิตค่าต้าน skill คือดีชิบหายวายวอดอะทุกคน อ่ะแต่ไม่เป็นไรเราเหลือ ID หลักนะ ปะ ก็มากันแล้วครับผมที่ ID หลัก คือ ID หลักเนี่ยผมมีชุดฮาโลวีนอยู่1ชุด ได้มาตั้งแต่รอบนู่นเมื่อ2ปีที่แล้วนู่นที่มันแจก ก็ ขออีก สักชุดก็แล้วกัน มา ไม่เอาแล้วโอ้ย คือเกลือคือแบบ3 ID ของผมอะ ไม่มี ID ไหนได้ชุดฮาโลวีนเลยเว้ยคือแบบ มันก็เกินไปอะใช่ปะ โอ้ PVP ย้อมใจสักหน่อยครับคือเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินนะเดี๋ยวเรามาเล่น PVP กันสักเกม2เกมก็แล้วกัน หลีกเพชรนี่ก็แบบ ตึงจัดนะคือเอาตรงๆคือแบบมันตึงมากครับทุกคน ซีรีส์ PVP สุดสัปดาห์ผมก็ไม่ได้ทำมา 2 อาทิตย์แล้วนะ ถ้ารวมสัปดาห์นี้ด้วยก็น่าจะเป็น 2 สัปดาห์แล้วแหละ เพราะว่าผมไม่ว่างครับ คือแบบ ติดภารกิจระดับชาติ ก็เลยไม่ได้ว่างทำนะ แต่ก็ เดี๋ยวค่อยมาเริ่มทำใหม่ก็แล้วกัน ค้างไว้ก่อน ตอนนี้ PVP ผมก็ค่อนข้างที่จะตั้งรับชนะบ่อยนะ คือแบบถ้าเป็นสายภาคพื้นอ่ะผมชนะบ่อยเว้ย แต่ถ้าทีมฝั่งตรงข้ามมีตัวบินนี่คือผมค่อนข้างที่จะแพ้เลย เพราะว่าผมไม่มีกันบิน คือแบบ กันบินอ่ะ มีผมก็ไม่ใช้หรอก คือแบบ ยังไงอ่ะ ไม่ค่อยชอบอ่ะ ไอ้พวกตัวบินตัวกันบินอ่ะ รู้สึกมันยังไงไม่รู้อ่ะ แต่ตอนเนี้ยไอ้มูนตัวใหม่ไอ้มูนเยลลี่อ่ะ คือมันค่อนข้างที่จะดีนะเว้ย เหมาะกับทีมผมมากเลย เป็นตัวป่วน เดี๋ยวผมจะสุ่มอยู่รอมันเพิ่มโอกาสก่อน มันจะเพิ่มโอกาสวันอาทิตย์ 4 ทุ่ม แต่อันนี้ไม่แน่นอนนะ คือแบบคร่าวๆ เพราะว่าเพิ่มโอกาสอะทุกเดือนมันจะเพิ่มโอกาสตอนวันสุดท้ายอะวันสุดท้ายตอน 4 ทุ่มของแต่ละเดือนอะก็รอดูกันครับผม พรุ่งนี้นะวันอาทิตย์ โอเค ชนะไปครับผม ทีมผมตอนเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะ เกียร์ผมก็ยังไม่ค่อยที่จะแข็งแกร่งเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอสู้ไหวครับ มันก็ยังไม่ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะ มา โอ้โห หาคู่ต่อสู้ยากนะ ผมจะพยายามไม่ตีคนไทยก็แล้วกันอะพยายามหลีกเลี่ยงสักหน่อยก็แล้วกัน ถือซะว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะแบบไม่อยากตีกันเองนะ ปกติผมค่อนข้างที่จะตียับนะ คือแบบไม่ค่อยสนเท่าไหร่หรอก แต่ว่าถ้าเป็นวันสุดท้ายผมจะแบบไม่ค่อยแบบตีกันเองอะ่ะ แต่ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆก็คงต้องตีนะ โอเค ทีมนี้น่าจะสู้ไหว คือผมก็อยากให้ทุกคนพยายามแบบอย่าตีกันเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบคนไทยอ่ะแบบมันจะได้ขึ้นมาแบบอยู่อันดับสูงๆกันไง เราก็แบบไม่ตีกันเองอ่ะ เจอคนรู้จักก็แจกแต้มไปครับ แต่ว่าลีกขนาดเนี้ยลีกเพชรอ่ะไอคนอยู่มันเยอะครับ การที่จะสุ่มเจอเพื่อนกันเองนี่คือแบบโอกาสน้อยนะ แต่ผมเคยสุ่มเจอคนในกิลด์แบบ 3-4 รอบเลยนะ เคยสุ่มเจอคนในกิลด์แบบ 3-4 รอบเลยอ่ะ คือเจอบ่อยมากครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามแบบเจอก็แจกแต้มกันไปครับ ชิวๆนะ คนไทย ทีมเขาก็ค่อนข้างโหดเลยนะ ไอโคนี่พนันนี่ผมก็รู้สึกว่า summon มันจะแบบ ไม่โหดเหมือนเดิมแล้วนะ อาจจะ nerf หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ายังไงตัวมันก็เก่งอยู่แล้วครับ แต่ว่า ตัว summon น่ะมันจะมีข้อเสียครับตรงที่ว่า พอเวลาผ่านไปนานๆน่ะ summon มันก็จะค่อยๆอ่อนลงนะ อย่างเช่นไอ้ลิงคลัสน่ะลิงคลัสคือแบบ ไม่ค่อยดีแล้วนะคือแบบ summon แตกไว ตัวก็ตายง่ายนะครับผม แต่ว่าโคนี่พนันน่ะตอนนี้ก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะ top เหมือนเดิมเลยครับส่วนไอตัวมูลที่มาใหม่มูลมืดนี่ผมก็คิดว่าน่าจะติด meta ลีกตำนานนะเพราะว่ามันมี ตัดแร่แต่ผมเสียดายความสามารถ hyper แรกมันอะที่มันเป็นไอพีชีพอะ น่าจะเป็นแบบ Last Attack น่าจะดีกว่านะสุ่ม skill 1ครั้งเมื่อตายอะ แต่ว่าไอพีชีพผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อะถ้าเราไม่ตายมันก็จะไม่แสดงผลนะ ใครเราจะอยากปล่อยออกมาให้มันตายใช่ปะล่ะก็ต้องแบบติดเกียร์ดีๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับผม